สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์มาแล้วนะคะอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมค่ะก๊อฟกับขวัญนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ค่ะ
ใช่ครับเรายังคงตามกันต่อนะครับกับเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องบินของตำรวจประสบอุบัติเหตุตกนะครับทำให้ตำรวจบนเครื่องบินเสียชีวิตทุกนายรวมแล้ว6 นายด้วยกันนะฮะเรายังต้องร่วมกันแสดงความไว้อาลัยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวเองก็มีการนิมนต์พระครับไปเชิญดวงวิญญาณในจุดที่เกิดเหตุมีการเคลียร์ซากของเครื่องบินขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงไปตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมเครื่องบินถึงได้ตกลงแบบนี้ครับล่าสุดผบ.ตร.สั่งปูนบำเหน็จเลื่อนยศให้กับตำรวจทั้ง6นายอย่างสมเกียรติด้วยครับจากเหตุการณ์เครื่องบินเล็กของกองบินตำรวจประสบอุบัติเหตุตกกลางทะเลครับที่บริเวณห่างจากสนามบินบ่อฝ้ายที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์เพียง500 เมตรเท่านั้นก็เป็นชายหาดของหัวหินนะครับส่งผลให้มีตำรวจเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุ5นายและบาดเจ็บสาหัส1นายและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด6นายด้วยกันนะครับทีนี้ทันทีที่ทราบเหตุครับทางด้านของท่านพลตำรวจเอก กิตรัตน์เพชร พันเพชรนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับบินด่วนจากกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์นี้ด้วยตัวท่านเองครับทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ถึงจุดเกิดเหตุก็จะเห็นว่าเครื่องบินลำที่เกิดเหตุนั้นสภาพเนี่ยก็หักกลางลำห่างจากชายหาดประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะครับส่วนร่างไร้วิญญาณของตำรวจนะครับถูกกู้ขึ้นมาแล้ววางเรียงรายอยู่ริมชายหาดโดยมีธงชาติเนี่ยคลุมร่างเอาไว้เพื่อเป็นการสดุดีนะฮะอย่างสมเกียรติเพราะว่าถือว่าเป็นการเสียชีวิตในหน้าที่เพราะว่าเป็นการนำเครื่องบินที่ซ่อมแซมเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นไปทดสอบก่อนที่จะเอาเครื่องบินเนี่ยนะฮะไปปฏิบัติภารกิจของตำรวจนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับบอกว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยถูกเรียกมาสนับสนุนภารกิจในการซ้อมกระโดดร่มครับในวันที่ 27 เมษายนนะก็คือวันพรุ่งนี้เพื่อเตรียมแสดงครับในงานวันสถาปนากองบัญชาการกองตำรวจตระเวนชายแดนตชด.ในวันที่ 6 พฤษภาคมโดยเครื่องบินเนี่ยผ่านการซ่อมบำรุงมาแล้วครับก็เตรียมนำขึ้นมาเพื่อทดสอบก่อนที่จะนำไปปฏิบัติภารกิจแต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุตกซะก่อนก็ทำให้ตำรวจที่ขึ้นไปทดสอบเครื่องบินเสียชีวิตทั้งลำนะครับ ที่ผ่านมาการทดสอบภาคพื้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีเหตุขัดข้องนะจึงได้ทำการทดสอบทางอากาศตามขั้นตอนแต่เมื่อเครื่องบินยกตัวขึ้นระยะไม่มากนะเพียง2นาทีเท่านั้นหลังจากเครื่องบิน take off ขึ้นจากสนามบินนะครับนะเครื่องบินเองก็เหมือนกับว่าทิ้งตัวครับเอียงไปทางขวาเข้าหาฝั่งคาดว่านักบินและผู้ปฏิบัติงานบนเครื่องบินตัดสินใจที่จะดึงเครื่องบินไปทางซ้ายเพื่อที่อะไรครับถ้าเกิดว่าเครื่องบินไปทางขวาจะไปตกในบ้านเรือนของประชาชนก็จะทำให้เกิดความสูญเสียนักบินเอ่ยก็พยายามที่จะบังคับเครื่องบินออกไปห่างแหล่งชุมชนทำให้เครื่องบินนั้นไปตกลงทะเล นะแต่ว่าตกในแหล่งที่ไม่ใช่น้ำลึกแล้วก็อาจจะกระแทกกับพื้นดินแล้วก็ทำให้ทุกคนนะได้รับแรงกระแทกส่งผลให้เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็มีการสั่งการให้ตรวจสอบกล่องดำหาสาเหตุภายใน15วันซึ่งล่าสุดก็มีหน่วยงานที่ เป็นผู้ผลิตเครื่องบินจากแคนาดาเนี่ยก็เดินทางมาเดี๋ยวก็จะมาถึงในวันจันทร์แล้วก็จะมาร่วมตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำจะรู้ผลใน15วันด้วยครับ ขณะเดียวกันทางด้านของผบ.ตร.ระบุว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดถือว่าเป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เพราะมีคำสั่งให้ทดสอบเครื่องบินดังนั้นเนี่ยสวัสดิการก็จะเป็นไปตามสิทธิ์โดยชอบทุกอย่างซึ่งตนเองได้กำชับไปแล้วนะครับว่าที่เกิดเหตุนะฮะที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบินสวัสดิการต่างๆต้องดูแลเรื่องสวัสดิการทุกอย่างครับโดยให้ทำอย่างสมเกียรติดูแลอย่างเต็มที่โดยให้ปูนบำเหน็จตำรวจทั้ง6นายประกอบไปด้วยนะครับท่านพันตำรวจเอกประธานเขียวขำที่เป็นนักบินสบ.4เนี่ยนะฮะของกองบินตำรวจครับได้รับเงินในการช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 2,680,000 บาทปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือนไม่เกิน4ขั้นเลื่อนยศเป็นพลตำรวจเอกครับ ท่านที่2คือท่าน พันตำรวจโทปานเทพมณิวชิรางกูลซึ่งเป็นนักบินสบ.3กองบินตำรวจได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 1,830,000 บาทปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือนไม่เกิน4ขั้นเลื่อนยศเป็นพลตำรวจโท
ค่ะแล้วท่านที่3นะคะท่านร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพศาลเป็นนักบินซึ่งนักบินท่านนี้เนี่ยเบื้องต้นตอนแรกหลังเกิดเหตุเนี่ยได้รับทราบจากข้อมูลรายงานว่าท่านเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมีการปั๊มหัวใจขึ้นมาแล้วมีชีพจรกลับมาแต่ท้ายในที่สุดคุณผู้ชมคะปาฏิหาริย์ไม่มีจริงท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 664,000 บาทและปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือนไม่เกิน4ขั้นและเลื่อนยศเป็นพันตำรวจเอกค่ะ ท่านที่4นะคะท่านร้อยตำรวจโทธนวัฒน์เมฆประเสริฐสุขค่ะเป็นวิศวกรนะคะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 377,000 บาทและปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นไม่เกิน4ขั้นเลื่อนยศเป็นพันตำรวจโท ท่านที่5จ่าสิบตำรวจประวัติพลหงษาท่านเป็นช่างเครื่องนะคะซึ่งโดยสารอยู่ในเครื่องบินลำนี้ด้วยจะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 1,180,000 บาทพร้อมกับการปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือนไม่เกิน4ขั้นเช่นเดียวกันและเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทค่ะ
ครับและท่านที่6นะครับ10ตำรวจตรีจิรวัฒน์มากสาขาผู้บังคับหมู่กลุ่มงานช่างอากาศยานกองบินตำรวจได้รับการช่วยเหลือเงินเบื้องต้น 300,000 บาทนะครับปูนบำเหน็จเลื่อนเงินเดือนให้ไปไม่เกิน4ขั้นเลื่อนยศเป็นจ่า10ตำรวจนะครับทั้งหมดนี้ตำรวจทั้ง6นายจะได้รับสิทธิ์ในการบรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจด้วยครับ
อย่างที่ผมนำเรียน นักบินหลีกเลี่ยงที่จะลงในพื้นที่ชุมชน ดังนั้นเนี่ยการดูแล สวัสดิการนะครับการช่วยเหลือตามสิทธิประโยชน์เนี่ย การปูนบำเหน็จความชอบต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ดำเนินการตามระเบียบของตำรวจแห่งชาติ เป็นปกติก็มีการดูแลอย่างเต็มที่เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าให้ดูแลอย่างเต็มที่
ทีนี้เมื่อวานช่วงค่ำครับตัวแทนครอบครัวของตำรวจทั้ง 6 นายครับได้นิมนต์พระจากวัดไกลกังวล 3 รูปมาทำพิธีเชิญวิญญาณตรงที่บริเวณซากของเครื่องบินที่กู้ขึ้นมาแล้วบางคนแค่เดินไปเห็นซากของเครื่องบินนะครับเนี่ยฮะคุณพ่อคุณแม่จับมือกันมาก็ร้องไห้ร้องห่มบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับโดยเฉพาะท่านพลตำรวจโทธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขอดีตที่ปรึกษาสบ8กับภรรยา จับมือกันมาเพราะว่าต้องสูญเสียลูกชายในเหตุการณ์นี้จับมือให้กำลังใจกันอยู่ข้างกันแล้วมองไปที่ทะเลครับซึ่งเป็นจุดสุดท้าย ที่ลูกชายมาเสียชีวิต ต่อมาตำรวจจากค่ายตำรวจพลร่มกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่40นะขออภัยครับตำรวจตระเวนชายแดน40นายทั้งหมดเลยนะฮะก็มีการตั้งกองเกียรติยศเคารพศพบริเวณทางผ่านด้านหน้าเสาธงของโรงพยาบาลหัวหินครับเพื่อเป็นการเคลื่อนร่างไปที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจอย่างสมเกียรติโดยใช้รถของศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจ5คันอีกคันหนึ่งก็เป็นศูนย์ของค่ายนเรศวรครับโดยจะมีขบวนของตำรวจของโครงการพระราชดำริขับนำตลอดเส้นทางไปจนถึงสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ สำหรับกำหนดพิธีศพนะครับร่างของตำรวจทั้ง6นายจะออกเดินทางจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในเวลา 14 นาฬิกาครับเพื่อเคลื่อนไปยังวัดตรีทศเทพวรวิหารประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา 17 นาฬิกาวันนี้ครับ ส่วนที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มมีช่างและคนงานก็มีการนำไม้ไผ่ไปวางเอาไว้ที่บริเวณเขตเพื่อปิดล้อมซากของเครื่องบินนะครับโดยภารกิจหลักในวันนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของพลร่มค่ายนเรศวรเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บซากชิ้นส่วนของเครื่องบินทั้งใบพัดต่างๆที่ตกค้างในทะเลซึ่งชิ้นส่วนที่ยังคงขาดเหลืออยู่ก็คือใบพัด1ชุดจะมี3ชิ้นนะประกอบอยู่ในเครื่องนะซึ่งถ้าหากมองด้วยตาระยะไกลแล้วเนี่ยนะหรือว่าใช้กล้องซูมเข้าไปในผิวน้ำทะเลก็สังเกตว่ายังคงมีใบพัดของเครื่องบินเนี่ยลอยอยู่ในทะเลซึ่งวันนี้ก็ต้องเก็บกู้ขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็ตรวจสอบหาสาเหตุร่วมกันต่อไปครับ
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะและอย่างที่ท่านผบ.ตร.บอกนะคะว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่แบบใช้คำว่าพลีชีพเพราะเมื่อรู้ว่าเครื่องบินเนี่ยขัดข้องพยายามจะบังคับเหมือนที่คุณก๊อฟบอกไปว่าให้หันหัวไปในทิศทางที่ห่างจากบ้านเรือนของประชาชนทีนี้จุดที่หันหัวไปมันอยู่บริเวณชายหาดซึ่งมันตื้นมากอะคุณน้ำอะนะคะ
ใช่ ครับ